สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี มะยุสคานะฮะ กลับมาเจอกันผมอีกแล้วนะฮะ วันนี้ก็อยู่ที่เดิมนะฮะ วันนี้จะพามาชมรถเก๋งซีดานนะฮะ รุ่น อ่าที่น่าใช้งานแล้วก็ราคาแบบเบาๆนะฮะผ่อนประมาณ หกพัน นะครับ เป็นเจ้าตัว Honda City นะครับ หนึ่งจุดห้า SV นะครับ ปี สองพันสิบสี่ นั่นเองนะครับ ไมล์ใช้งานเพียง นะครับ หนึ่งแสน สามพัน กิโลเท่านั้นเองนะฮะ ได้เป็นตัวท็อปสีขาวปีสิบสี่ นะครับ รถสวยๆเลยนะครับ เพื่อนๆที่กำลังมองหานะครับ รุ่นนี้อยู่นะครับ สามารถติดต่อ เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าเจ้าตัว City คันนี้นะ ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในน่าสนใจไงนะครับ ก่อนที่เราไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของ City คันนี้รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องผมให้หน่อย เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าน่าสนใจไงนะครับสำหรับราคาค่าตัวของเขานะครับ เพียง สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะฮะลูกค้านะครับมีรายได้อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ ออกคนเดียวได้เลย ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับ ก็สนใจกิงกลางกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ คันนี้ก็เป็นโฉม model year ปี สองพันสิบสี่ นะครับ มาพร้อมกับตัวไฟหน้าแบบ ฮาโลเจนนะครับ สวยๆนะครับ กระจังหน้าจะเป็นสีแบบ two-tone นะครับ อ่า สีโครเมียมตัดกับตัวสีดำสีดำด้านนะครับมีโลโก้ตัว Honda อยู่ตรงกลางนะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้ มีสเกิร์ตมาให้รอบคันนะครับ ในส่วนตัวล้อแม็กนะครับ จะได้เป็นสี two-tone แบบนี้เลย นะสี่รูร้อยดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ตัวรถบางๆเลยนะครับ ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นนะครับ การันตีได้เลยนะครับ อ่า สวยๆนะครับผม กระจกพับปรับไฟฟ้าไฟเลี้ยวนะฮะ จะอยู่ตรงที่กระจกนะถ้าเป็นตัวท็อป นะครับผม นี่นะฮะ ตัวรถสีเสือต่างๆ คมสันต่างๆเดิมๆนะครับ แม้แต่ตัวลายน้ำนะครับ ก็ยังเป็นของ Honda นะฮะลูกค้า นี่เลยนะครับ อ่ะมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ไฟท้ายจะเป็นสองชั้นแบบนี้นะครับผม นี่สเกิร์ตสวยๆนะ เป็นตัวท็อปด้วยมีสปอยเลอร์นะครับ มีไฟเบรกดวงที่สามนะตัวเครื่องจะเป็นตัวเครื่องเบนซิน i-VTEC นะครับ นี่เลยนะฮะ ยังไม่มีกล้องถอยหลังนะตัวนี้นะครับผม อ่ะมาดูภายในกันนะครับ ภายในเขาให้มันเป็นเบาะหนังนะครับ สีดำนะฮะกระจกไฟฟ้า นะครับ มีมาให้แล้วนะครับ ติดฟิล์มมาให้แล้วนะครับ แอร์เย็นเฉียบเลยนะครับ นี่นะครับ สวยๆอ่านะครับ เบาะเป็นเบาะแบบเบาะหนังเลยนะฮะ นี่ภายในกริบกริบเลยนะครับผม นี่นะฮะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูด้านหน้านะครับ ในส่วนของตัว ตัวนี้นะครับจะเป็นปี สิบสามจุดสิบสี่ นะ เป็นรถเดือนหกนะครับ นี่นะฮะเดือนหกปี สิบสามจุดสิบสี่ โครงตะเข็บเม็ดอาร์ตเดิมๆนะฮะลูกค้าไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ นะครับ นี่นะฮะมีเซ็นทรัลล็อกนะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้านะครับลำโพง tweeter นะครับน็อตเนอร์ต่างๆ ไม่มีขยับเลย นะครับสวยๆอ่ะ พวงมาลัยนะครับ จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ สามารถแบบเบาเสียงเพลงนะครับ เปลี่ยนช่องนะครับ แล้วก็มี paddle shift มาให้นะครับ ไมล์หนึ่งแสนสามพันสามร้อยหกกิโลนะครับ ไมล์เดิมแท้โรงงานนะครับ อ่า ตัวนี้ก็นะครับ ไม่มี ซี ดี นะ ตัวนี้ไม่มี ซี ดี นะครับ สามารถเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับ นี่นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ ยู เอส บี นะครับ นี่นะครับ ไม่มีเสียบ ซี ดี ไม่ได้นะครับ ตัวนี้เสียบ ซี ดี ไม่ได้นะครับ อ่า นี่เลย นะครับ มันจะมีโหมด โหมดสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี ก็สามารถเสียบได้เลยนะครับ แอร์เย็นมากนะลูกค้า แอร์เย็นมาก นี่นะครับ สวยๆ นะ ถ้าสนใจติดต่อกันเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะฮะ เครื่องมือต่างๆก็อยู่ครบนะฮะ ตัวนี้นะครับผม นี่เป็นรถมือเดียวนะครับ เป็นรถมือเดียวด้วยนะครับผม นี่ฮะหนึ่งร้อยยี่สิบแรงม้านะครับผม มือเดียวป้ายแดงเกียร์ออโต้นะฮะ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกัน ตัวนี้ผ่อนอยู่ประมาณหก หก หกเจ็ดพันนะครับ หกเจ็ดพันเลยได้หมื่นห้าออกคนเดียวได้เลย ฟรีดาวน์ได้เลย นะครับ ตัวเครื่องน็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับเลยนะ เดิมๆสวยๆนะครับ นี่เลยนะครับ เป็นเบรก เอ บี เอส แล้วห้องเครื่องสี่สูบ นะครับคางนงคางหน้าต่างๆนะครับ เดิมๆนะครับผม ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแล้วก็อันนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะนะครับแผ่นฉนวนกันความร้อนต่างๆเดิมๆนะครับ ก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆ ที่กำลังมองหารถเก๋งนะครับ นะไว้ใช้งานนะ ผมแนะนำตัวรุ่นนี้รุ่นหนึ่งที่น่าใช้เหมือนเหมือนกันนะฮะในส่วนตัวช่วงลงช่วงล่างขับดีมากนะครับสำหรับ Honda นะส่วนตัวผมใช้ Civic อยู่ นะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกัน Honda City หนึ่งจุดห้า เอส วี Gear Auto ปี สองพันสิบสามจุดสิบสี่ นะครับ ไมล์แสนสามพัน ราคา สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ก็ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะ ส่วนวันนี้สวัสดีครับ